เจริญพรสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล ท่านสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามาในช่อง สมบุญบรรยายธรรม ในพุทธวจนะตามรอยธรรม วันนี้ก็จะมากล่าว ในพุทธวจนะ ตามรอยธรรมที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติเอาไว้ กล่าวคือท่อนไม้ที่ลอยออกไป ได้ถึงทะเล ท่อนไม้ ท่อนไม้ที่ลอยออกไปได้ถึงทะเล เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ ได้เห็นท่อนไม้ใหญ่นั่น ที่ลอยมาโดยกระแสแม่น้ำคงคาหรือไม่ ได้เห็นแล้วพระเจ้าข้าภิกษุทั้งหลายทูลตอบ ภิกษุทั้งหลายถ้าท่อนไม้นั้น จะไม่เข้าไปติด เสียที่ฝั่ง ในหรือฝั่งนอก ไม่จม เสียในท่ามกลางน้ำ ไม่ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ ไม่ ไม่ถูกเกี่ยวน้ำวน วนว่าย ไม่เน่าเสียไม่เน่าเสียเองในภายในไส้ ท่อนไม้เช่น ที่เก่า ท่อนไม้ท่อนไม้ที่ ท่อนไม้เช่นที่กล่าวมานี่ จักลอยไหลพุ่งไปสู่ทะเล เพราะเหตุว่า ลำแม่น้ำคงคา โน้มน้อม ลุ่มลาด เอียงเทไปสู่ทะเล ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลาย แม้พวกเธอทั้งหลายก็ฉันนั้น ถ้าพวกเธอ ไม่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งใน ไม่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งนอก ไม่จมเสียในท่ามกลาง ไม่ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกเกลียวน้ำวน วนว่าย ไม่เน่าเสียเองในภายในไส้ พวกเธอก็จะ เลื่อนไหลไปสู่นิพพาน เพราะเหตุว่า สัมมาทิฏฐิ มีธรรมตาม มีธรรมดาที่โน้มน้อม ลุ่มลาดเอียงเท ไปสู่นิพพาน คลื่นกระแส พระดำรัส คลื่นกระแสพระดำรัส ครั้นสิ้นกระแสพระดำรัส ภิกษุรูปหนึ่ง ได้ถาม ได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นฝั่งใน หรือฝั่งนอก อะไร ชื่อว่าจม ในท่ามกลาง อะไรชื่อว่าขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก อะไรชื่อว่าถูกมนุษย์จับไว้ อะไรชื่อว่าถูกอมนุษย์จับไว้ อะไรชื่อว่าถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ อะไรชื่อว่าเน่าเสียเอง ในภายใน ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย คำว่าฝั่งใน เป็นชื่อของอายตนะภายในหก คำว่าฝั่งนอก เป็นชื่อของอายตนะภายนอกหก คำว่า จมเสียในท่ามกลาง เป็นชื่อของนันทิราคะ ความกำหนัด ด้วยความเพลิน คำว่าขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก เป็นชื่อของ อัสมิมานะ ความสำคัญว่าเรามีเราเป็น ความเรามีเราเป็นคำว่า ถูกมนุษย์จับไว้ ก็ได้แก่ภิกษุในกรณี นี่เป็น ผู้ ละคนด้วยพวกคฤหัสถ์ เพลิดเพลิดเพลินด้วยกัน โศกเศร้าด้วยกัน มีสุข เมื่อคฤหัสถ์เหล่านั้นมีสุข เป็นทุกข์ เมื่อคฤหัสถ์เหล่านั้นเป็นทุกข์ ประกอบการงานในกิจการที่ บังเกิดขึ้น แก่คฤหัสถ์เหล่านั้น ด้วยตน ภิกษุนี้ เราเรียกว่า ผู้ถูกมนุษย์จับไว้ คำว่าถูกอมนุษย์จับไว้นั้น ได้แก่ ภิกษุบางรูป ในกรณีนี้ ประพฤติพรหมจรรย์ โดยตั้งความปรารถนาเทพนิกาย ขั้นใดขั้นหนึ่งว่า ด้วยศีลนี้ หรือด้วยวัดนี้ หรือว่าด้วยตบะนี้ เราจักได้เป็นเทวดาผู้มีศักดาใหญ่ หรือเป็นเทวดาผู้มีศักดาน้อย อย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกว่าผู้ถูกอมนุษย์จับไว้ คำว่าถูกเกลียวน้ำวนวนว่าย เป็นชื่อของกามคุณห้า ภิกษุเป็นผู้นำเสียเอง เป็นผู้เน่าเสียเองในภายใน คืออย่างไรเล่า คือภิกษุบางรูปในกรณีนี้เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เร็วทราม ไม่สะดวก ไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกไว้นึกแล้ว ก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะว่า ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ ก็ปฏิญญาว่าเป็นคนประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าใน เปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมม เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย ภิกษุเราเรียกว่าผู้เน่าผู้เน่าเสียเองในภายในแล ท่านทั้งหลาย กระดองของบรรพชิต ท่านทั้งหลายสาธุชน ทรงเป็นพี่เลี้ยง สาธุชนทั้งหลายเหล่าตถาคต ทรงเป็นผู้เลี้ยง ทรงเป็นพี่เลี้ยง ให้แก่สาวกชั่วระยะจำเป็น ทรงเป็นพี่เลี้ยงให้แก่สาวกชั่วระยะจำเป็นนั่นเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเด็กที่ยังอ่อน ยังได้แต่นอนหงาย เมื่อพี่เลี้ยงเผลอ เขาคว้าชิ้นไม้หรือกระเบื้อง กลืนเข้าไป พี่เลี้ยงเห็นแล้ว ก็จะพยายามหาวิธีเอาออก โดยเร็ว เมื่อเอาออกไม่ได้โดยง่าย ก็ประคองศีรษะเด็กด้วยมือซ้าย งอนิ้วมือขวาล่วงลงไปเกี่ยวขึ้นมา แม้จะถึงโลหิตออกก็ต้องทำ ข้อนี้เพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่า แม่เด็กนั้น แม่เด็กนั้นจะได้รับความเจ็บปวดก็จริง แต่พี่เลี้ยงก็หวังความปลอดภัยแก่เด็ก หวังจะช่วยเหลือเด็ก มีความเอ็นดูเด็ก ก็ต้องทำเช่นนั้น เพราะความเอ็นดู นั่นเอง ขั้นเด็กเติบโตขึ้น มีความรู้ เดียงสาพอควรแล้ว พี่เลี้ยงก็ปล่อยมือ ไม่จ้ำจี้จ้ำไชในเด็กนั้นเกินไป ด้วยคิดว่า บัดนี้ เด็กคุ้มครองตัวเองได้แล้ว ไม่อาจจะไร้เดียงสาอีกแล้วดังนี้ ข้อนี้ฉันใด ข้อนี้ฉันใดภิกษุทั้งหลายเอ่ยข้อนี้ก็ฉันนั้น ตราบใดภิกษุยังไม่ได้ทำจิต ในกุศลธรรมทั้งหลาย อันตนจะต้องทำด้วยศรัทธา ด้วยหิริ ด้วยโอตตัปปะ ด้วยวิริยะ และด้วยปัญญา ตราบนั้นเรายัง จะต้องตามคุ้มครองภิกษุนั่น แต่เมื่อใดภิกษุนั่นได้ทำจิต ในกุศลธรรมทั้งหลาย อันตนจะต้องทำด้วยศรัทธา ด้วยหิริด้วยโอตตัปปะ ด้วยวิริยะ ด้วยปัญญาสำเร็จแล้ว เราก็หมดห่วงในภิกษุนั่น ด้วยคิดว่าบัดนี้ภิกษุนี่ คุ้มครองตัวเองได้แล้ว ไม่อาจจะประพฤติละหลวมอีก ต่อไปแล้วดังนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย นี่เป็นคำบอกกล่าวของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งพระองค์ เปรียบเสมือน พี่เลี้ยง เลี้ยงเด็ก เลี้ยงทารก เปรียบเหมือนพวกเราทั้งหลายภิกษุทั้งหลายนี่ เหมือนทารก พระพุทธองค์เหมือนพี่เลี้ยง ดูแลประคบประหงมเรา สั่งสอนเรา ให้เราประพฤติ อยู่ในความดีความงาม มิให้ผิดแผกออกไปจากคองธรรมจากคองพระวินัย พร่ำสอนให้เรา เห็นมรรคผลนิพพาน ต่อไปในภายข้างหน้า ถ้าพวกเรา ยังไม่ได้ดีพระองค์ก็ คอยดูแลประคับประหงมต่อไป เมื่อท่านเห็นว่าเราจะพอรักษาตัวเองได้แล้ว ท่านก็ละออกไปสู่นิพพานฉันนั้น วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ขอเจริญพร